ฉันชื่อว่าไกอาค่ะ เหอไกอางั้นเหรอ เธอมีชื่อเหมือนกับระบบไกอาที่ปิดผนึกประตูปีศาจอนันต์เลย มันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแน่ ยังไงก็ตาม เธอคือผู้นำของผู้พิทักษ์สินะ คนที่ยืนข้างๆเธอคงจะเป็น player ที่แข็งแกร่งที่สุดเกรซ ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าผู้นำอย่างเธอจะเคลื่อนไหวด้วยตัวเองแบบนี้ คิมซีฮุนสำคัญขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ ประหม่าจัง หรือว่ามันจะเป็นเพราะ พวกเขากำลังจนตอกสินะ เกรซบอกฉันแล้วค่ะ คุณคือพี่ชายบุญธรรมของผู้พิทักษ์คิมซีฮุนสินะคะ ใช่แล้วล่ะ ฉันเป็นพี่ชายบุญธรรมของคิมซีฮุน พี่น้องบุญธรรมในยุคสมัยนี้งั้นเหรอ หายากมากเลยนะคะ ที่จะได้เห็นพวกเขาในยุคสมัยแบบนี้สำหรับผมแล้วเขาสำคัญกว่าครอบครัวมากเลยล่ะครับ เฮ้ยจู่ๆพูดอะไรของนายเนี่ยผมห่วงใยและชื่นชมเขามากกว่าพี่ชายแท้ๆของผมซะอีก <laughs> ผู้พิทักษ์คิมซีฮุน คุณเป็นคนเลือดร้อนจริงๆนะคะหาไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ ฉันรู้ค่ะ ว่าคุณเป็นคนจิตใจดีมากขนาดไหน ฉันรู้ดีค่ะ ว่าคุณกำลังพยายามจะบรรลุสิ่งใด แม้ว่ามันจะต้องแลกมาด้วยการสูญเสียจิตวิญญาณอันดีงามก็ตามเฮ้อฉันรู้ว่าคุณกำลังเผชิญกับความยากลำบากอะไรอยู่ คุณมีความทุกข์ยากและความทุกข์ทรมานอะไร ฉันรู้ดีค่ะ ฉันจะอยู่ข้างคุณค่ะ ฉันอยากสนับสนุนความปรารถนาของคุณ ไกอา พวกเขาอยู่ทางนี้อะขอบคุณมากค่ะคุณเกรซ ดวงตาที่มองไม่เห็นและร่างกายที่ต้องใช้วีลแชร์ ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้เกิดมาพร้อมกับความพิการเหล่านี้นะ ตอนนี้ระบบไกอากำลังสูญเสียความแข็งแกร่ง ถ้าหากว่าเธอเชื่อมต่อกับระบบจริงๆล่ะก็ ที่เธอเป็นอยู่ตอนนี้ก็เข้าใจได้ แม้ว่าร่างกายของฉันจะน่าเกลียดและสกปรกเช่นนี้ แต่ฉันก็อยากจะช่วยคุณค่ะ ฉันเข้าใจค่ะว่ามันคงจะเชื่อได้ยากนะน่าเกลียดและสกปรกอะไรกันล่ะครับ เรื่องนั้นน่ะไม่จริงเลย มาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่า ฉันเข้าใจนะ ว่าคุณต้องการชักชวนซีฮุนเข้ากลุ่มผู้พิทักษ์แต่คุณก็ควรจะบอกเราหน่อยว่าคุณต้องการอะไร และสถานการณ์ในปัจจุบันของกลุ่มเป็นแบบไหน ฉันปล่อยให้ซีฮุนไปอยู่ในองค์กรที่ไม่รู้เป้าหมายที่แท้จริงไม่ได้หรอกนะ ใช่ค่ะ คุณพูดถูก ก่อนอื่นฉันนั่งลงก่อนนะคะ ฉันจะอธิบายให้พวกคุณฟังเองค่ะ พวกคุณเคยได้ยินเกี่ยวกับบางสิ่งที่เรียกว่าระบบไกอาใช่ไหมคะเฮ้อนี่เธอพูดเข้าประเด็นเลยงั้นเหรอ ฉันควรจะถามเธอตรงๆเลยดีไหมนะ ว่าเธอได้เชื่อมโยงกับระบบไกอาหรือเปล่า ตอนที่ผมเอาไว้ไปครั้งแรกเอง ผมก็ได้รับข้อความว่าได้รับเลือกเป็นผู้พิทักษ์ของระบบไกอาเหมือนกันครับ ไกอา คุณเป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนั้นใช่ไหมครับ แจ๋วมากซีฮุน ฉันไม่ใช่คนส่งข้อความนั้นหรอกค่ะ ฉันว่าฉันคงจะต้องอธิบายเกี่ยวกับระบบให้ละเอียดกว่านี้สินะคะ คุณซีฮุน คุณคังวู พวกคุณเชื่อเรื่องโลกใบอื่นหรือเปล่าคะ โลกใบอื่นงั้นเหรอ แบบพวกต่างโลกเหมือนในซีรีส์แฟนตาซีทำนองนั้นใช่ไหม ใช่ค่ะ สิ่งมีชีวิตจากนรกที่ปีศาจเรียกออกมานั้นล้วนมาจากอีกโลกหนึ่งค่ะ ความจริงแล้วมันไม่ใช่แค่นรก แต่มีมิติต่างๆ มากมายที่เชื่อมต่อถึงกันอยู่ เกตที่ทุกคนคุ้นเคยก็คือทางผ่านระหว่างมิติต่างๆ ค่ะ ดังนั้นพวกคุณจะนิยามว่าระบบไกอาเป็นสิ่งกีดขวางที่ปกป้องโลกจากพวกรุกรานจากต่างโลกก็ได้ค่ะ เอ๋ยพอนึกถึงมันก็จะปวดมากเลยล่ะ ถ้างั้นไกอา คุณก็คือ ฉันคือระบบไกอา ฉันควรจะพูดยังไงดีนะร่างจุติอวตารหรือบางทีก็อาจจะเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวก็ได้ค่ะอะฉันไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรขนาดนั้นหรอกนะคะถึงแม้ว่าฉันจะสามารถมีอิทธิพลต่อระบบไกอาได้เล็กน้อยก็ตามเพื่อจะทำเช่นนั้นแล้วฉันต้องใช้พลังของฉันพอสมควรและสิ่งที่ฉันทำได้ก็มีข้อจำกัดค่ะอิทธิพลเหรอครับ ฉันคิดว่าคุณน่าจะสับสนอะใช่แล้วตอนที่เหตุการณ์ลัทธิปีศาจเกิดขึ้นในเกาหลีใต้ฉันได้เข้าไปแทรกแซงระบบและส่งข้อความถึงคุณค่ะฮะอย่าบอกนะว่าข้อความที่ผมได้รับเมื่อตอนนั้นมาจากคุณน่ะฮะถึงจะน่าเศร้าไปหน่อยแต่นั่นคือสิ่งเดียวที่ฉันทำได้ค่ะร่างจุติของระบบไกอาตอนแรกฉันก็สงสัยว่าเธอจะสามารถปลดผนึกประตูปีศาจอนันต์ได้หรือเปล่าแต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้นนะเพราะแบบนั้นจึงจำเป็นต้องมีผู้พิทักษ์เพื่อปราบสิ่งมีชีวิตจากโลกอื่นแทนระบบไกอาใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะไม่ใช่ว่าพวกเขามีเป้าหมายที่หลอกลวงเหมือนที่อเล็กทำหรือไงกลับเลยดีหรือเปล่าวะที่จริงแล้วพวกเราผู้พิทักษ์ยังมีเป้าหมายอื่นอยู่อีกค่ะเหอมันคืออะไรหรอเป้าหมายสูงสุดของพวกเราก็คือสังหารปีศาจแห่งคำทำนายค่ะเฮ้ยอะไรฟะนั่นปีศาจแห่งคำทำนายเหรอครับใช่แล้วค่ะฉันได้นิมิตเห็นบางสิ่งในวันแห่งหายนะเมื่อ5 ปีก่อนมันทำให้ฉันได้รู้ว่าในอนาคตอันใกล้นี้ปีศาจแห่งคำทำนายจะจุติลงมายังโลกค่ะปีศาจแห่งคำทำนายเหรอปีศาจตนนั้นคือราชาแห่งขุมนรกฮะแต่ฉันคือราชาแห่งขุมนรกนะมันจะทำลายโลกใบนี้และปกคลุมโลกด้วยความชั่วร้ายเอ๋เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าปีศาจแห่งคำทำนายคือผู้ปกครองมหาสมุทรปีศาจอันกว้างใหญ่และมีอำนาจที่แตกต่างกันถึง666ประการเหล่าผู้พิทักษ์จำเป็นต้องรวมพลังกันและเผชิญหน้ากับเขานั่นคือนิมิตทั้งหมดที่ฉันได้รับค่ะบ้าเอ้ยนั่นตัวเองนี่หว่าอัปเดตใหม่ปีศาจแห่งคำทำนายโอคังวูฉันเข้าใจค่ะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องยากที่พวกคุณจะเชื่อฉันในทันทีคุณเกรซช่วยแสดงพวกเขาเห็นทีนะคะโอเค นี่คือสถานะปัจจุบันของระบบไกอาที่กำลังปกป้องโลกอยู่ค่ะบ้าจริงสถานะดูแย่มากเลยไม่มีวิธีแก้ไขหรอระบบไกอาสามารถซ่อมแซมตัวเองได้เพียงแต่ตอนนี้ระบบยังไม่สามารถใช้งานได้อยู่ค่ะฉันเชื่อว่าหากเราเอาชนะปีศาจแห่งคำทำนายได้ทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติค่ะมีบางอย่างที่ผมอยากถามครับที่คุณอยู่ในสภาพแบบนั้นมันเป็นเพราะว่าระบบไกอางั้นเหรอครับใช่แล้วสภาพร่างกายของไกอากำลังแย่ลงเรื่อยๆเพราะว่าเธอเชื่อมต่อโดยตรงกับระบบไกอาน่ะ คุณเกรซไม่มีความจำเป็นต้องปกปิดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแต่ว่าถ้างั้นมีทางที่เธอจะฟื้นตัวได้ใช่ไหมครับใช่มีสิฮะคุณเกรซคะไม่จำเป็นต้องเปิดเผยข้อมูลที่ไม่จำเป็นแบบนั้นก็ได้หรอกค่ะเหตุผลน่ะไม่สำคัญหรอกใช่ไหมสุดท้ายแล้วเป้าหมายสุดท้ายของเราก็เหมือนกันทางเลือกที่ดีที่สุดของเราคือการฆ่าปีศาจแห่งคำทำนายให้จงได้ท้ายที่สุดแล้วปีศาจตนนั้นอาจจะเป็นสาเหตุที่ระบบไกอามีปัญหาก็ได้ไม่ใช่แล้วฉันไม่ได้ทำเฟยฉันนี่แหละปีศาจแห่งคำทำนายน่ะมีอะไรที่เราทำได้จนกว่าปีศาจแห่งคำทำนายจะปรากฏตัวออกมาหรือเปล่าครับไม่เลยตอนนี้ปีศาจแห่งคำทำนายน่ะ ได้อยู่บนโลกนี้แล้วเจ๋ย เอ๋เขาปรากฏตัวแล้วเหรอครับถ้าให้พูดชัดขึ้นก็คือเขาปรากฏตัวเมื่อ9 เดือนที่แล้วในวันที่22 มีนาคมพวกเรากำลังสืบสวนการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันนั้นอยู่เดี๋ยวเซ นั่นมันตอนที่ฉันได้เจอกับซันอานี่หว่านี่พวกเขายังสามารถระบุวันที่ได้ด้วยงั้นเหรอฉันไม่ใช่ผู้พิทักษ์ด้วยซ้ำถ้าพวกเขารู้ว่าฉันแข็งแกร่งเกินธรรมชาติแล้วก็พวกเขาจะต้องสงสัยฉันแน่นอนฉันควรจะทำยังไงดี เอ๋ยผมเข้าใจแล้วนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นสินะเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอคะคุณคิมซีฮุนซาตานมันคือปีศาจแห่งคำทำนายสินะแฮเดี๋ยวนะซาตานเหรอ3 เดือนที่แล้วหลังจากที่พี่คังวูโทรมาบอกผมว่าอเล็กถูกโจมตีผมรีบวิ่งไปที่ด่านฟ้าของโรงแรมแห่งหนึ่งที่นั่นผมเห็นอเล็กถูกซาตานจับตัวไว้ถ้าหากว่าใช่เรื่องนี้แล้วก็ เขาถูกซาตานจับตัวไปหรอคะนั่นหมายความว่าที่เราสูญเสียการติดต่อกับเขาก็เพราะว่าตอนนี้อเล็กอยู่ที่ไหนเสียใจด้วยนะครับอเล็กเขาเสียชีวิตไปแล้วครับซาตานต้องการกำจัดผู้พิทักษ์ซึ่งเป็นอันตรายต่อตัวเขาเขายั่วยุผมหลังจากฆ่าอเล็กเพราะว่าเป็นความจริงงั้นเหรอที่เขาฆ่าอเล็กและยั่วยุนายน่ะใช่ครับมันเป็นเรื่องจริงครับมันกล้าดียังไง กล้าดียังไงกล้าดียังไง เอ๊ะฮะ เฉพาะผู้พิทักษ์เท่านั้นหรือเปล่าที่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมองค์กรน่ะพี่คังวู นั่นคือกฎของทางเราค่ะแต่ว่ากฎเหรอสถานการณ์ในตอนนี้เลวร้ายมากจนไม่สามารถพิจารณาเรื่องนั้นได้แล้วนะถ้าหากว่าฉันไม่ทำอะไรเลยพวกเขาอาจจะจับได้ว่าฉันไม่ปีศาจแห่งคำทำนายก็ได้ฉันก็อยากจะเข้าร่วมผู้พิทักษ์ด้วยเมื่อเรื่องมันเป็นแบบนี้ไปแล้ว ฉันก็จะใช้เหรียญของซาตานนี่แหละขอบใจมากนะซีฮุน